โอ้ย ลมเย็นวอยๆ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีคุณลุงคุณป้า บ่ สรุปแล้วอ้ายนะ ลาวบอกเฮายังซะ
จัก ก็มีแต่บอกมาว่า แล้วก็มีแต่ว่า ไปแต่จักโมง ไปแต่เช้านี่เอาค่ะ
ไปไหน ผูกแขนหลานอยู่บ่
จ้ะ
บอกนะ บอกนะ มาบอกให้ซอยงานหลานอยู่บ่ หรือแนวใด
อืม
สวัสดีพี่น้อง โอ้ มุมนี้ได้อยู่
มืด
ได้อยู่
ทางนี้ได้สะ
มุมนี้นะได้อยู่ มืดทางคุณอา
มืดบ่ มืด มืดบ่นี่นะ ก็มันคือไปนั่งไป
เออ คือไปนั่งคุณ
บักดำบ่นะคือโอเค
มุมนี้ก็มืดอ่ะเอ้ย มุมนี้ก็มืดซ้ำ ไปนั่งทางนั้นมึงดูนะ
ทรงผมเจ้าบ่าวหั้นนะ สีบึ้มบึ้ม
มันมืดอ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นอะไร
เลย มืดแล้วนี่
ทางนี้
ทางนี้เลยนะ
หาทางใดดี ไปนั่งทางนั้นมึงดู พี่น้องหามุม
เสียนอยู่ซวย
บ่ได้อีกก็หาอีกจ้ะ แฮงก็มืด
ทางนี้เลยนะ ทางนี้
พี่มานั่งบ่อนพี่ไหนเจ๊ง พี่น้องเอ้ย ไล่ไปไล่มา นั่นแหละ บอลงอนนั่นแหละ เออ โอเค
กูไปกินหมดเดียวบ่ได้นะ
ไปกินบ่อนเดียวกันบ่
กินหมดเดียวแหละ ม่วงคนละครึ่งบ่เมียน่ะ
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
เขาเจ้าก็ซื้ออย่าง
สองตัว
สองตัว
สองตัวแล้วก็หาโอ้โห สองตัว
เจ้าบ่าวตัวหนึ่ง เจ้าสาวตัวหนึ่ง
เขาโม่คือกันตัวนี้
ฮะ เราก็บ่ได้บอกหลายไอ้หัด มาหน่อย แล้วก็ละแกก
มาหน่อยกับเบิดบ้าน มาโมงกับเบิดบ้าน ก็ได้ว่างัวน้อยสักตัวแล้วกัน แขน
มันว่า
แห่ไปก็ได้ ก็ได้คนซอย
โอ้ย สิเอาเงินมาใส่ไปซื้องัว หือ เขาบอกพื้นกูนี่เอา 70 โตปลูกได้ ได้สำงัวนะ น้อย
ห้องทำงานบ่อยากยากเลย ให้ไปกินนำกันเลย แล้วก็เอางัว เอาเงินไปให้เขาซื้องัว
เอาว่าความจริงพี่น้องเอ้ย ขนาดกูน่ะ 10 โตก็ได้ งัวกูก็มี 10 กว่าโต
ข้ามกันใส่กันไปจัก 10 บาทเนาะ
งัวกูก็มี 10 กว่าโต กูไปสิสอบ่
กูใส่มึงยืมในคอกูนี่
หนูมีเพชรใส่ จะใส่เพชร
นี่นี่นะ มีเพชรเพชรนี่ เอาบ่นี่สิใส่
หนูจะใส่เพชรไปค่ะ หนูไม่ใส่คำ
มันบ่ได้ยิ่งใหญ่อลังการเนาะครั้งนี้นะ
ยัง จัดอลังการงานสร้างจัดให้มันสมหน้าสมตาเด้อน้องมอส
ใช่สมฐานะนะเด้อมอสเอา
เออน่ะบ่ป้าว่าน่ะเออบ่โหกองก้น
น้อยมาพี่น้อย บักน้อย
มาเบิ่งนะนี่มาเร็ว
เอียมึงสิผูกแขนร้านเท่าใดนะ
ใบแดงใบเดียว
การตามการดับอันใบหมุนใบหมุนไปแล้วเฮ้ยไป
ใบม่วงบ่
ใบหมวกมันก็บ่คือเลยเฮ้ย พอน้องในขาหลุดไป
ไป
ไทย
โอ้ยอย่า
มองง่ายก็ว่าจะให้
เงินผูกแค่ เงินผูกแค่นั้นยังบ่ได้ค่ารถซ้ำอ่ะเอ้ย
ซี่เด้ จักเฮ็ดหยังของซี่ก็บ่มีบัตรว่าซั่น นี่วันละ300กันอยู่ไปโดดนะวันละ500
กินอยู่ตรงเขา
ไผ
กินอยู่หม้องตีห้องก็มีเจ้า
งานน่ะเด้อสิเว้า
ไผ
งานน่ะคันกินอยู่นำเขา
ซี่
หึ
น่ะมันสิได้เงิน
ดูลุงลี่อันนี้ซี่นะ ตัวเขาสิลงมานะ อัน
อืม มันสื่อหยังเกาะ
คือซี่
บักสิ
อืม
มันหล่อนะมันขาวเนาะ
เออเดี๋ยวนี้มันแห่งสิหล่อแล้วเจ้าเอ้อ
มันแนวโผล่มันได้มันขาวเขาบ่ได้ดำ <coughs> ไปแต่เช้า6 โมงบ่ออกจากบ้านบ่
โอ้อย่ามาว่า6 โมงเด้อ
มึงอะไป
อย่ามาปวดจ้าจ้าปานนั้นได้
อยู่พูด
มันยังบ่ทันตื่นเด้อสิบอกให้6 โมงน่ะ
<coughs> เผื่อก็ไปขอเว้ย
ฮ้วย
บ่อันคอ วันที่22ก็ได้แล้วว่ะ ไม่ได้
อย่ามาเว้าปี้นลายยาดอง
ขออะไรก็แต่งเลย
บ่ถามซื่อๆว่า ขอวันที่22 ก็ได้
ต่อไปอะไรกับอนาผูกแคนเลย
คันว่าขอสองคนกูสิไปกับไอ้หาดมื้อที่สองนี่อาเงินไปโปะโลดนี่
วันที่จะ3กับบ่ไป
ถ้าสร้างเราไปกินกัน
เอา อะไรซาลง
แล้วข้อมือเดียวกันบ่ข้อมือเดียวกันบ่ข้อมือเดียวกัน
จะแม่นซาดเนาะให้ขอมื้อนั้นมื้อนี้อ้าวมื้ออื่นนี่เลยเป็นหยัง หือ
ค่ากันขอนั่นแล้วก็4 ล้าน
4 ล้าน
2 ล้าน2 ล้าน
2 ล้าน
ใช่ว่าขอพร้อมกินพร้อมใช่ว่าขอตอนเช้า
ขอสั้นๆแล้วก็
เพราะจะแม่นปวดเจ้าเจ้าเนาะ
ขอแล้วแล้วก็แต่งเลย
คอน่ะ2 ล้านนะ
ข้อยอยากไปถ่ายคลิปเจ้าออกช่องข้อยเด้นะดองเอ้ย
2ล้านนะ ประมาณจะคอน่ะล้านหา
จะมาเจ้าหาว
จะเป็นเจ้าห่าวเด้
2 ล้าน 2 ล้าน
ตะกี้น่ะ 4 ล้านเหมือนแล้วโต คาราโด
เดี๋ยวข้อยสิไปถ่ายคลิปเจ้าอยู่ดอกเจ้าอัน
สิ ซื้อแฮร์รี่
เจ้าบ่พาวก็ได้ข้อยสิไปถ่ายคลิปเจ้าอยู่
พอตเตอร์
เอี้ยมึงต้องเลิศไปก่อนเด้อถ่ายจะซาถ่ายจะบ่าว
<coughs>
แบบซ้ายเดียวแบบ กระทุงงามๆ
ถ้าต้องไปหาซื้อสุดใหม่
โอ้ย สรุปนะเอาแนวใดวันที่22ก็ไปก็ได้คันแม่นอั่น มันจั่งบ่ตื่นแต่เช้าหั้นเดะ มื้อนั้นก็ได้
แต่เขามา
ก็ยากรถยากเรื่อยแหละเราก็สิไล่
อืมน้องก็อยากไปทีเดียวเนาะ
ไม่เกิดที่ยากให้เขาไปกลับมา
ก็สิหารถหาเรือหมู่ไป
แม่นๆๆไปทีเดียวหั้นแหละ
เฮงก็บ่มีอยู่
อืม
แต่แห้งกับซี
สิไปเติมน้ำมันเขาก็จักหลายปานใดอีกแหละ
อืม
ตื่นอีก
รถกูนี่กูบ่ให้เติมดอก
รถคันนี้นะฟรีตลอดงาน
อืมมึงอย่าลืมล้างนะเอ้ยมีแต่ขนของกับขนของ
วันที่ 22 นี่ล่าง
ยังไม่ได้ล้างเลย จะเบิ่งขออนุญาตทำปลาหมึกเอ๊ะอยู่กับว่า
ล่างในตู้เย็นน่ะสู้นี่นะ
อืม แดดส่องนะตู้เย็นก็ได้
บ่าวสั้นเป็นเคยปลอมยืมผูกแขนให้เราเด้อ
เป็นพิเศษแต่ให้ตัวไหน
ผูกแขนให้เรานำ
เฮานี่ปลูกให้
ผู้เฒ่าผู้ละผูก
อีพ่ออีแม่มันนำ
สมหากกับอันปอกน้อยแล้วไปปักซองมาได้นี่ไปเอาเงินบ่ เท่าไรเงินเดือนน่ะ
ในบัญชีมี 13,000
ฮะ โอ้ได้13,000เงินสำหรับสิไปแต่งเมียน่ะ
อืม ก็ส่ำนั่นแหละ
13,000กับค่าคันคอก็ตกไปเท่าไร
เอาเราออกมามื้อนึงเอา
3,000เอาไว้ให้หยัง
มื้อนี้วันที่เท่าใด18 19 20 21 22
มือ23นี่นะน้อง
23
อืมเอามือ
วันเกิดลุงอีวินอีกไปกินดองแล้วก็ไปปักซองเลย
เออ
ซื้อกุ้งปลาหมึกมาย่างเขาก็ สลองหานใหม่อีกรอบ เรื่อย <laughs> มึงมีเงินซื้อเค้กให้อามึงแหละ
ฉลองร้านใหม่
ยังไม่มีใครเงิน
ผูกแขนบักมอนแล้วก็มาฉลองอยู่พี้ต่อ
วันที่เวลาวันที่3ในเงินออกแต่ไม่ได้จ่าย
อืม
ยัง <laughs> วันนี้เงินขาวมันซีเนี่ยสาม
ยังไม่จ่ายเข้าบัญชี อันนี้เงินเข้าบัญชี
พากันจะผูกคนเงิน คนละแสน
บ่ตอนแรกนะคันว่า2,500น่ะ อันนี้2,500น่ะค่าชุดน่ะกูว่ากูสิออกช่วยเองบักมอสกับอีดอกน่ะ2,500กูสิจ่ายให้เลย
อืม
2,500น่ะแต่งชุด อันนี้ฟาดไป3,000 3,000ก่อนละอื้อ
เจ๊อ้อนเอาไปแต่งเพื่อนเจ๊อ้อน
ไอ้ดองมีเงินก็ไอ้ดองก็จ่ายไปซะ
อันนี้กระจายให้ล้านในพันหานะ
คนเดียว1,500
มดนะบ่1,500
เฉพาะออกมาแต่1,500
ค่าชุด
ค่าชุดทั้งค่าแต่งหน้านะ1,500
บ่แต่งนั่นก็อยากให้มึงรอ
เขาสิแต่งแนวใดวะ
ล้านอาวระดับหนึ่งมึงก็ได้
หือ สิออกมา <laughs> อีเอ้ยแต่งแล้วเสือกออกมาเป็นปานงิ้วแล้วพอแห้งเนาะ <laughs> ขึ้นเวทีเล่นงิ้ว
บ่นะอันนี้ก็
อ้าวเราบ่อยากแต่งเลย
คุณแทนเลยแบบ เน็ต
<laughs>
จังได๋มันส่งจังได๋เราบ่มักปานใดสุดๆอันนี้
มึงเห็นแบบแล้วบ่
จักมันบ่เห็นยังสิไปลองเบิ่งอยู่เฮาเราบ่อยากใส่
ค่าสูตรมึง
อยู่ไสเดี๋ยวนี้น่ะอยู่บ้านใด
อยู่ช่องวะ
บ่
ฮะ
ค่าสูตรมึงเท่าไหร่
เอาคนเครื่องคนเครื่องเอา ได้แล้ว
ภาษาคนเครื่องนะใดเขาเป็นผู้ถ่ายยิ่งมันก็ต้องเสียรายแล้วแต่งหนา
เฮาบ่จำเป็นต้องแต่งหยังมากมาย
เฮาบ่แต่งก็ได้เฮานะ
มึงแค่ไม่มึงแค่เอาสูตรบอกว่าสูต
เออเฮาบ่อยากแต่ง
รของมึงเท่าไรเอาสิออกใหาย
1,500ผู้เดียว เดี๋ยวจะถามเขาไม่เฒ่าเลย
อืมเอาบ่ผูกแขนมึงเอาสิออกสูตรใหาย
ประมาณ1,100
อืมก็ราคาเดียวกันหั้นแหละ
ปัญหา
จบได้หัน
ของ
ก็ยังว่าไล่มาแล้ว
สูตรหนึ่ง3,000ให้คู่หนึ่ง3,000
สิไปถามอีสัง เขาเจ้าแต่งก็แต่ง เขาเจ้าแต่งบ่หลายดอกส่ำแต่งหน้านั่น
ก็สิพวกแป้ง
ก็สูทหั้นแหละ แล้วก็เครื่องเพชร สายคำนั่น มันสิหนักเติบอยู่ดอก
ประตูเข้าประตูทองประตูเงินเขามีแต่ประตูบาทนี่
อืม
เตรียมอะไร
สิบอกไว้เด้อนายดอง
ช่องไว้คือชาไว้
ซองละ20,000
อันซองละ2,000 กีบว้ายว่าซั่นนายดองว่า
ซองละ20,000
ตายแล้วว่าซั่นคือสิใส่น้อยแท้ จักน้อยบ่น้อยก็ท่าเบิ่งในซองหั้นแหละ
ว่านั่นน่ะอัน ลูกสามลูกสี่กับ <coughs> ผู้บ่าวสำผู้บ่าวเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาซองก่อนห้วย มาจากเถื่อ สิเข้าแล้วเข้าได้แบบ
อืม
คือนั่นเหาะแต่ก็กระจูงก็ไปบ่ได้หอดซองครับ <laughs> ซ่าหลาย
บ่ได้ประตูเงินประตูทองเลยบุเลย
เออ
กล้องจักซองก็มื้อนั้นน่ะเหรอ
ประมาณ
ช่อง YouTube จักช่อง
ประมาณ10ในดองเจ้าลีบ่พ้นดอก
อืม
มีคู่แจ
ประมาณ10ค่ะหนูเนี่ยก็สิประมาณ3
เพื่อนจุมเฮานี่ก็ประมาณหา
และก็กินดองอยู่เฮือนนั่นอีดอกแล้วแม่นบ่
ว่ามึงยืนประมาณ
อืม
เรียนอยู่มึงเรียนมึงกูอยู่
มันก็สิมีการอัน FC เข้ามาเบิ่งเขาก็สิวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเนาะในดองเนาะ
แม่น
กันแต่ว่าอยากบอกอันอยากแนะนำเจ้าซะก่อนว่าก่อนมื้องานนี้ สำหรับคลิปที่ถ่ายมื้องานน่ะเจ้าบ่ต้องอ่านคอมเมนต์เด้อ
ขอผ่าน
อืมเขาจะปวดประสาท
โอ้ย
เขาจะปวดประสาท บอกไว้แค่นั้นแหละ เนาะ เบิ่งเอาแต่ <laughs> ภาพก็พอก็ไปอ่านคอมเมนต์เลยเด้อ <laughs> อย่าบ่สบายใจหั้นดอก อืม
เขาสิป่วยซะเนาะได้ลูกเคยสักทีแบบมาปวดคนน่ะคอมเมนต์ยูเอฟซีซุมเฮา
เออ เขาบ่ได้บอกให้เขาเว้าได้บ่ เขาเจ้าเว้าเอง
เขาบอกในหูดูในตาเขาเด้
เออ
เว้าไป แบบโอ้ยสงสารพ่อน้องมอสจังเลยจะแต่งเมียทีหนึ่งก็ต้องลำบากพ่อแม่หาตังค์
อืมเพิ่นบอก
กะมันก็แม่นความเขาเขาก็บ่เถียง
<coughs> เขาก็บ่เถียง มันเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริง
อืม
แล้วเจ้าโจรเนี่ยก็เว้าไปแล้วแต่แล้วเขาเจ้าก็ลืมเอง เฮาก็บ่ได้เดือดร้อนหยังมากมายบ่ได้หาเขาวมาให้สู่เฮากินกูมื้อดอก FC ก็ได้ เขาก็เจ้าก็เบิ่งในหูดูในตาเลยเขาจะเว้าจะเว้าก็เว้าออกมา มีผู้ใหญ่ใจดี
งานยายมั่งนี่ งานยายมั่งนี่ เคยมาแม่นบ่
ไม่น้อง
แม่คุณนะ อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ เบิ่งกันไปสู้กันไป งานก็ได้
มาดามกูใส่เพจไปสักสามกะลับ
อืม
ก็ได้เก่าตาม
มันเป็นทองเนาะ เจ๊ดำก็สิมีกระแตบหอยมึงบอกอาดัมมึงแหละ
อีพ่อบอกคือว่าอีพ่อ
อ้าวอีพอบอกกันเรื่องของพ่อมึงอันนี้ก็อาดัมผูกแขนมึง
เออมึงก็ไปบอก
อ้าว
อาดัมเจ้าว่าเฮากันทับอันเอาเมียจะผูกแขนละ1,000
เออสองนาว่าวนะ
เจ้าอย่าลืมเด้อมันแม่น2 ได้สะ
บ่แม่น2,000 กีบได้เออ อันกูได้พบกูจะไปเที่ยวกับน้ำลูกเตี้ยเราไปใช้พันหนึ่งกูก็จะไปเที่ยวเขา หากปัญหากูยังไม่ได้ผัว
พี่น้องป้องปายเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เจอกันวันที่ 23ไม่อยากจะพูดมาก เจอกันวันนั้นแหละ อืม ทางเรานี่ก็สิไปหลายคนเติบอยู่ อืม
เหงาซองตุก
ตอนนั้นก็สิต้อนรับด้วยเบียร์บ่โอ้
ในกระตาก็มีเงินอยู่นะเนาะกระตาถือ
ใครแต่เราบ่ได้กิน
ในกระตาถือไปก็มีเงินอยู่แล้ววะก็มีเขาใส่เงินอยู่
อยู่ไส
กิน
ตาแบบว่ากระตาถือไปเด้
มีกระตา
ก็มี
บ่อยู่
กระตาไก่แล้วไก่ยังไก่มีไก่บ่
อืม
มีแหละเออ
บอกแม่เฒ่ามึงโทรมาบอกแม่มึงเฮ้ย
ไม่มีกระตา
ว่ามีอิสังแหน่ให้เตรียมให้มันถูก
เงินเป็นเงินความแสน ในกระตาไก่ตุ๊ก
อืมไก่ขวัญน่ะ
ไง
ประเพณีบ้านเขา
บ่คือจั่งว่ามีอยู่ใดแถวเราก็ดาย เคยเห็นอยู่
ฝ่ายชายนี่ใส่400,000น่ะ
มัน
ในกระต่าน่ะจักแสน
สี่แสนสี่แสนนะ
และเครื่องส้มมาเด้ซะ
สมมาแล้วเขาไปถามนะ
อ้าวก็ไม่ส้มมาส้มยาแต่ว่า
อ้าว
เขาทางเจ้า
อ้าว
อีคูณ อีคูณมึงเจอ อ้าว
จักคน เจ็ดคน เจ็ดกับทั้งปู่ทั้งย่ากับ14แล้ว
อย่าซึมาเว้า สมมาก็ผูกแขนให้มันอีก ก็เสียเงิน
อืม
<laughs> อีเอื้อย มึงมีเงินสิผูกแขนให้มันบ่ หือ
โอ้ยหนูบ่ได้เป็นอะไรมัน มีบ่วะ กับยา
เขาสมมาเรา เราก็ผูกแขนให้เขา อืม มันเป็นจั่งซั้น
ก็ต้องมีเครื่องส้มมาเสื้อเครือหนึ่ง
ซังเดะ
หมอนลูกหนึ่ง
ซังบักหมาน้อยเดะ
คันว่าย่าก็ สิ้นไหมคันว่าปู่ก็ผ้าขาวม้า
อืม จั่งแม่นเลิศ